สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่ตามกันมานานนะครับ เรื่องคดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ล่าสุดนี่ศาลปกครองสูงสุดท่านมีคำพิพากษาออกมาแล้ว เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่หลายคนจับตาดูมาก เพราะว่าคำพิพากษานี้เอ่อมีผลเปลี่ยนแปลงตัวเลขความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเลย
ครับ เห็นว่าตัวเลขลดลงไปมากจากเดิมที่กระทรวงการคลังเคยสั่งไว้
ค่ะ เดิมนี่คือ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านใช่ไหมคะ แต่ศาลปกครองสูงสุดท่านพิพากษาแก้ให้เหลือรับผิดชอบเอ่อประมาณหมื่นล้านนิดๆค่ะ
โห ลดไปเยอะมากเกือบ สองหมื่นห้าพัน ล้านเลยทีเดียว น่าสนใจครับว่าเอ่อศาลท่านมีมุมมองหรือเหตุผลยังไงในการพิจารณา เรามาลองเจาะลึกรายละเอียดกันหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ จุดสำคัญแรกเลยคือศาลท่านแยกแยะการกระทำของคุณยิ่งลักษณ์ออกเป็นสองส่วนก่อนค่ะ
สองส่วนยังไงนะครับ
ค่ะ ส่วนแรกคือการกำหนดนโยบายที่ไปแถลงต่อรัฐสภา อันนี้ศาลมองว่าเป็นเรื่องทางนโยบายไม่อยู่ในข่ายความรับผิดทางละเมิด
อ๋อ คือตัวนโยบายเองไม่ได้ทำให้ต้องรับผิด
ใช่ค่ะ แต่ส่วนที่สองคือการดำเนินการตามนโยบายตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ศาลมองว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำในฐานะเจ้าหน้าที่ คือเป็นนายกเป็นประธานกขช ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ ถ้ามันก่อให้เกิดความเสียหายก็ต้องรับผิดชอบไปตามกฎหมายค่ะ
เข้าใจครับ คือแยกนโยบายออกจากการปฏิบัติ พอมาดูที่การปฏิบัติ ประเด็นเรื่องความประมาทเลินเล่อ ก็เลยเข้ามามีบทบาทสำคัญใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะศาลชี้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีสัญญาณเตือนเข้ามาเยอะมากนะคะ
สัญญาณเตือนจากไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งจากสตง คือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน แล้วก็ปปช แถมยังมีการอภิปรายในสภาอีกที่พูดถึงปัญหาความเสียหาย เรื่องทุจริตเอ่อโดยเฉพาะเรื่องการระบายข้าวแบบ จี ทู จี นะคะ ที่ดูไม่โปร่งใส
ครับครับจำได้ว่าช่วงนั้นมีข่าวเรื่อง จี ทู จี ปลอมด้วย
ใช่ค่ะศาลก็ชี้ว่าพอมีข้อมูลมีคำทักท้วงเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ย ในฐานะนายกและประธานกขช ซึ่งมีอำนาจสั่งการโดยตรง กลับไม่ได้สั่งให้ตรวจสอบหรือติดตามผล หรือแบบว่าพยายามจะยับยั้งความเสียหายอย่างจริงจัง
อืม การไม่สั่งการไม่ติดตามทั้งที่มีอำนาจ
มีค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดธรรมดา แต่เป็นการละเลยหน้าที่แบบชัดเจน ทั้งๆที่ควรจะคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดความเสียหาย หรือเห็นสัญญาณแล้วแต่ไม่ทำอะไรที่ควรทำอย่างเพียงพอค่ะ
ชัดเจนครับ พอศาลวินิจฉัยว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแล้ว การคำนวณค่าเสียหายล่ะครับทำไมถึงออกมาที่หมื่นล้าน
คือศาลท่านเชื่อมโยงความเสียหายที่เกิดจากความประมาทนี้โดยตรง ไปที่การทุจริตในส่วนของการระบายข้าว จี ทู จี ค่ะ ซึ่งมีอยู่ สี่ สัญญาที่ปปชชี้มูลไปแล้ว ความเสียหายเฉพาะส่วนนี้ประเมินไว้ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท
เอาแล้วทำไมคุณยิ่งลักษณ์รับผิดแค่ครึ่งเดียวล่ะครับ ประมาณหมื่นล้าน
อ๋อ ศาลน่าจะมองว่าความเสียหายตรงนี้มันเกิดจากการกระทำของคนหลายระดับหลายส่วนงานเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะผู้กำกับดูแลสูงสุดก็มีความบกพร่องเรื่องการกำกับดูแล คือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง แต่ก็อาจจะไม่ใช่ผู้ลงมือทำทุจริตโดยตรงทั้งหมด ศาลเลยกำหนดสัดส่วนความรับผิดชอบไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายส่วนนี้นะคะ
อ๋อ เป็นการกำหนดสัดส่วนความรับผิดชอบนั่นเอง ก็เลยออกมาที่ตัวเลขประมาณ หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท
ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
ผลก็คือคำสั่งเดิมของกระทรวงการคลังที่ให้ชดใช้ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้าน ก็ต้องถูกเพิกถอนไปในส่วนที่เกินจากนี้
ใช่ค่ะ เพิกถอนคำสั่งเดิมเฉพาะส่วนที่เกินหมื่นล้านนิดๆนี่ไป แล้วก็รวมถึงพวกคำสั่งยึด อายัด หรือการขายทอดตลาดทรัพย์สินต่างๆ ด้วย ถ้ามันเกินกว่ายอดนี้ก็ต้องเพิกถอนหรือดำเนินการคืนในส่วนที่เกินไปค่ะ
ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือเรื่องทรัพย์สินของคุณอนุสรณ์อมรฉัตรที่เป็นคู่ชีวิตของคุณยิ่งลักษณ์ ตรงนี้ศาลว่ายังไงครับ
อ๋อ ค่ะ ประเด็นนี้ศาลท่านก็วินิจฉัยให้ความเป็นธรรมนะคะ คือรับรองสิทธิ์ของคุณอนุสรณ์ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมในทรัพย์สิน สามสิบเจ็ด รายการที่เขาทั้งคู่ได้มาระหว่างอยู่กินด้วยกันแบบสามีภรรยา แม้จะไม่ได้จดทะเบียน แต่ตามพฤตินัยก็ถือเป็นสินสมรส
หมายถึงว่าทรัพย์สินส่วนนี้ต้องแบ่งครึ่งหรือกันส่วนของคุณอนุสรณ์ออกมาก่อน
ใช่ค่ะ ศาลสั่งให้ปลัดกระทรวงการคลัง กับกรมบังคับคดี ไปดำเนินการกันส่วนทรัพย์สินของคุณอนุสรณ์ตามสิทธิ์ของเขาออกมาภายใน หกสิบ วันค่ะ
ครับ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ สรุปคือศาลปกครองสูงสุดพิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์รับผิดประมาณหมื่นล้านบาท จากความประมาทเลินเล่อในการกำกับดูแลเรื่องระบายข้าว จี ทู จี ซึ่งก็ลดลงจากเดิมเยอะมาก และก็มีการคุ้มครองสิทธิ์ในทรัพย์สินร่วมของคุณอนุสรณ์ด้วย
ถูกต้องค่ะ ก็นับว่าเป็นบทสรุปของคดีความรับผิดทางแพ่งในชั้นศาลปกครองนะคะ แต่สิ่งที่น่าจะถูกหยิบยกไปคุยกันต่อ อาจจะเป็นเรื่องเออแนวทางการวินิจฉัยของศาลนี่แหละค่ะ
หมายถึงการแยกส่วนนโยบายกับการปฏิบัติ
ค่ะ การที่ศาลแยกส่วนความรับผิดชอบแบบนี้ อาจจะกลายเป็นแนวทางหรือส่งผลต่อวิธีคิดเรื่องขอบเขตความรับผิดชอบของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในอนาคต เวลาบริหารโครงการใหญ่ ๆ ของรัฐ
อืม น่าคิดต่อครับว่า แค่ไหนถึงจะเรียกว่ากำกับดูแลเพียงพอแล้ว เมื่อมีสัญญาณเตือน หรือมีเรื่องไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นระหว่างทาง
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณากันต่อไปในเชิงหลักการบริหารและหลักกฎหมายปกครองค่ะ